แมว นอนลง นอนลง นอนลงลูก นอนลง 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 เร็ว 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 นอนลงเร็ว มานอน นอนลงก่อนลูก นอนลง ขอดูอะไรหน่อย เนี่ย ขอดูอะไรหน่อยเร็ว นอนลงลูก นอนลง นอนลง นี่ ตรงไหนนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน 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 ลูบคอ ลูบคอ ลูบคอไว้ ลูบคอไว้ แมวจรนะคะ แมวจร มาดูหวย มาดูหวย นี่ไง ตรงนี้ ตรงเนี้ย เดี๋ยว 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 ลูบคอ ลูบคอ นี่ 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 เห็นยัง เห็นยัง ทุกคนเห็นยังเลข ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ตรงนี้ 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 เดี๋ยว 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 อ่ะ ตรงนี้ นี่ไง ตรงนี้ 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 เดี๋ยว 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 นอนลูก นอน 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 โอ้ย ต้องลูบมันก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนอนลง นอนลงลูก นอนลง นอนลงก่อน เดี๋ยวให้นมกินลูก นอนก่อน นอนก่อน นี่ อะไรรู้ไหม 61 เนี่ย ชัดเลย ดูสิ ชัดเลย เดี๋ยวก่อนลูก ขอดูก่อน มานี่ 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 ขอดูใหม่ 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 เดี๋ยวก่อน นอนลงก่อน นอนลงก่อน นอนที่ ไม่ใช่นอนฝั่งนี้ลูก นอนฝั่งนู้น เอนไป โอ้ย นอน เอนไป เอนไป นี่ไง นี่ไง 61 61 ชัดเลย